สวัสดีครับ สงกรานต์ รังสรรค์ ปัญญาเรือนครับ
จากลำปางมาสู่โคราชเลี้ยงดูตัวเอง มือเสียบลูกชิ้นปากตะโกนร้องเพลง ผู้ชายหัวใจนักเลง ที่ชื่อสงกรานต์
ต้องเท้าความก่อนว่าตอนที่เราไปแข่งตอนแรกนะเราไม่ได้คิดว่าเราจะชนะคือวางแผนกับเพื่อนไว้ว่าจะทำอะไรบ้างหลังจากจบรายการเนี่ยวันที่ยืนคู่กันกับแตงโมนะจับมือไอ้โมเนี่ยกระซิบบอกโมแล้ว โมยินดีด้วยเว้ย ขับรถมารับกูด้วยนะเว้ย บอกมันอย่างนี้นะ TV04 ครับเราก็แบบ
และผู้ที่มีคะแนนรวม สูงสุดและได้เป็น The Voice คนที่2ของประเทศไทยก็คือ ทีวี04ครับคุณสงกรานต์
ไอโมก็แบบมาก่อนเราแล้วทุกอย่างก็มันเป็นแบบหน้ามือหลังมือ ทุกอย่างก็พลิก ไปหมด ถ้าพี่อยู่ตรงที่ผมอยู่นะพี่จะรู้เลยว่า4คนนั้นเป็นใครก็ได้แต่สำหรับตัวเรา ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองร้องเพลงเพราะเลย อารมณ์มันปนกันไปหมดจนเราไม่รู้ว่าจะเรียกความรู้สึกนี้ว่ายังไงวันที่เราไปจับใบดำใบแดงเนี่ย ทุกคนพยายามช่วยเราหมดเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ดิ ทำมืออย่างนี้นะเว้ยมึงทำมืออย่างนี้ กระดาษมันเด้งเข้ามือนะเว้ย ทุกอย่าง รุมเร้า แล้วคือทุกคนรอเรานึกออกปะเหมือนเป็นความหวังของหมู่บ้านแบบว่านี่มึงไปนี้จบเลยนะเว้ยชีวิตแบบอะไรเงี้ยมันคือไปแบบ2 ปีเอาเวลาไปทิ้งอะไรเงี้ยผมเลยคุยกับตัวเองนะผมบอกตัวเองว่าถ้าเราจะต้องไปเป็นทหารหรือว่าถ้าเราจะต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะผมกล่าวว่าเอาให้สุดเลยเป็นนายพลนายพันเป็นอะไรไปเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้เป็นทหารนะ เราจะต้องเดินทางดนตรีเนี่ยเอาให้สุดตอนที่จับได้ใบดำเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า เย้อะไรอย่างงี้นะแต่มันคือแบบโอ้ย ไม่รอดแล้วแต่อารมณ์ตอนที่อยู่บนเวทีแล้วแบบมันคือจะแบบอย่างที่บอกอ่ะมันปนจนแบบเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าความรู้สึกนี้มันเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าถึงวันเนี้ยยังมีอารมณ์แบบวูบวาบอะไรอยู่ไหมมันจะเหมือนตอนไปจับใบดำใบแดงตอนที่เราบอกกับตัวเองว่า เราเนี่ยหลังจากเนี้ยเราควรจะทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้มันสุด ผมเป็นคนไม่ตั้งใจเรียนเลยอะไม่ได้เฉียดคำว่าเอาแค่อ่านหนังสือดีกว่าไม่ได้เฉียดเลย ผมหัดกีตาร์ตั้งแต่ม.1 เราเห็นเพื่อนเนี่ยเล่นกีตาร์ แล้วเรารู้สึกว่ามันจำได้ยังไงวะมี6สายนะ แล้วมันจำได้ยังไงว่าต้องกดตรงนี้ถึงจะเป็นคอร์ดนี้โหเท่เลยตอนนั้นแบบเพื่อนนี่เท่มากด้วยความโง่ของเราอะด้วยความแบบอีโก้อะ ไม่อยากถามเลยไม่อยากแบบไม่อยากไปอะไรเงี้ย แอบซื้อกีตาร์เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเพื่อนเปิดหนังสือเพลงปั๊บ เราจะดูก่อนว่าคอร์ดแรกกดคอร์ดอะไรเพื่อนก็จะจับปั๊บเราก็จะจำมือมันไว้ว่าอ๋อนี่คือคอร์ด A แล้วก็กลับบ้านไปแล้วก็ดีดคอร์ดเนี้ย ทั้งคืนเลยมึงไปถามเพื่อนดีๆก็ได้อาจจะเป็นเร็วกว่านี้ก็ได้นึกออกว่าแต่แบบด้วยความอีโก้ของตัวเองคิดว่าแบบ มันเป็นเรื่องน่าอายจริงๆไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไปโรงเรียนปั๊บ ไปดีดกีตาร์โอ้โหเราว่าเราโอเคแล้วอะพอหันมาแบบเจอน้าเล่นกีตาร์คลาสสิกโอ้โหโอ้โหโอ้โหมัน เป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากสำหรับผมนะก็เลยแบบเริ่มไปจริงจังเริ่มทำอะไรที่มันแบบถามว่ากีฬาเล่นไหมเล่นเตะบอลเล่นบาส พอไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยเราก็เลยไปกับเพื่อนมันก็ทำทุกอย่างที่เด็กคนหนึ่งมันไม่รู้จักคำว่าผิดชอบชั่วดีก็เหมือนแบบมีอริไอ้นี่เคยตีเพื่อนเรานะไอ้นั่นเคยตีเพื่อนเราไหมวัฏจักรอะวัฏจักรอะบ้านผมก็ไม่ได้รวยนึกออกปะ ก็ตามยถากรรมแม่ก็ต้องแบบทำงานหาเงินพอผมย้ายมาอยู่โคราชเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเหมือนกับมันเป็นจุดหักเหว่าพอเราได้ทำมันเยอะๆเนี่ยสมาธิมันจดจ่อแบบน้าก็จะคอยดูจนผมได้สอนกีตาร์ไงพอเวลามันผ่านไปเนี่ยเราปรับตัวไปเรื่อยๆเนี่ยรู้แล้วว่าไอ้ข้างหลังที่มันผ่านมาเนี่ยคือมาเป็นฉากๆเลยนะแบบ คือหน้าบ้านก็จะมีคนตีกันตลอดเลยเพราะหน้าบ้านเป็นผับ เราชอบไปยืนดูแบบโอ้โหแบบคือเห็นภาพ ทุกวันนี้นะใครบอกเราขี้ป๊อตนะกูป๊อต พอละ คือคิดมาตลอดว่าตัวเองอ่ะเป็นนักกีตาร์ไม่ใช่นักร้องผมถึงบอกว่าผมไม่เคยคิดว่าตัวเองร้องเพราะเลยไม่เคยเลยจริงๆแต่มันจะมีจุดเปลี่ยนตอนที่ วันที่ไปอ่ะถือกีตาร์ไปแล้วไปถึงปุ๊บนักร้องแบบโอ้โหครึ่งชั่วโมงแล้วไปไหนก็ไม่บอกโทรหาก็ไม่ติดไม่โทรบอกเราไม่โทรบอกเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านเดินมาตบไหล่แบบ มึงอ่ะมึงต้องร้องแล้วล่ะก็เลยร้องปั๊บเจ้าของร้านก็ไม่จ้างนักร้องอีกเลย ไม่ได้แปลว่าผมร้องเพราะนะ เจ้าของร้านเขาไม่ได้มองหรอกว่าแบบมึงร้องเพราะนะมึงอย่างเงี้ยเจ้าของร้านเขามองว่าลูกค้ากูไม่ลุกหนีกูโอเคแล้วสถานการณ์ปกติพอผมร้องปุ๊บไม่ได้มีใครตบมือนะไม่ได้มีคำว่าโอ้โหไม่มี ร้องคือทุกคนก็ชนแก้วได้มันสั่งกับข้าวอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างปกติหมด เหมือนกับว่ารู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักก็เลยคุยกับพ่อ พ่อบอกเอาเนี่ยเอาขนมไปขายขายขนมรังผึ้งตื่นเช้ามาตีแป้ง ตีแป้งเสร็จแล้วก็รอปิ้งขนม แล้วก็หิ้วไปขายโอเคตอนนั้นก็มีเงินเขาเรียกว่าจ่ายค่าบ้านง่ายขึ้นจ่ายค่ารถง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้น เราเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเรามันไม่ไหว คือเราเคยผ่านเราเล่นเน็ตเนี่ยบ้านเราไม่มีคอมเราต้องไปเล่นเน็ตเล่นเกมอะไรเงี้ยเราต้องไป ชั่วโมง10 บาทอะเราก็สนิทกับเจ้าของร้านเนี่ยว่าพี่ขายลูกชิ้นหน้าร้านพี่ได้ไหมเอาดิขายเลย ไม่ต้องเช่าด้วยคือตอนที่ขายขนมอะมันเหนื่อยตอนที่เราแพ็คเสร็จปุ๊บเราต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปขายนะ ในขณะที่เพื่อนเข้ามหาลัยใช่ไหมเราอายไหมอย่างเงี้ยเหรอแล้วถ้าอายเนี่ยถ้ามันได้เงินก็จะอายแต่ถ้าอายแล้วไม่ได้เงินเนี่ยอายทำไมผมโดนดูถูกมาเยอะอะที่บอกว่าไม่เคยมีใครสนับสนุนผมเล่นดนตรีถูกไหมครอบครัวเงี้ยช่วยใครก็ไม่ได้แบบแม่ก็ต้องไปหาเงินของแม่เองผมก็ช่วยแม่ไม่ได้แม่ช่วยผมไม่ได้ยายก็อยู่คนเดียวแล้วแรงผลักดันเราคืออะไรก็คือแม่ไงกับยายไงทำไมกูขายลูกชิ้นแล้วไงหลายคนนะเข้าใจว่ามึงมาขายดราม่าทำไมวะมา The Voice เขาเอาเสียงมึงขายดราม่ากูไม่ได้ขายดราม่ากูขายความจริง เพื่อนครับเพื่อนให้มาก็มาผมไม่เคยคิดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วล่ะนึกออกปะอย่างที่บอกเลยไม่เคยคิดอะไรอย่างนี้เด็ดขาดพี่เคยดูหนังเรื่องไอ้วะ The Adventure ปะเคยดูปะผมถามพี่ว่าในเวลาที่พี่ นั่งดูหนังอยู่อะพี่เคยคิดไหมพี่จะเป็นฮีโร่สักตัวหนึ่งในนั้นอะแต่ผมไม่มีเลยพี่ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นไอรอนแมนนึกออกปะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นกัปตันอเมริกานึกออกดูคือดูเพื่อความสนุกอย่างเดียว เหมือนผมดูปีแรกอะ The Voice ซีซั่นแรกดูเพื่อความสนุกโอ้แม่ติดชิบหาย แม่ติดโอ้ยเชียร์คนนี้เชียร์คนนี้ผมก็ดู โหมัน วันนี้มีการออดิชั่นที่นครราชสีมานะครับไม่เคยคิดว่าตัวเองร้องเพลงเพราะก็ขายลูกชิ้นดีกว่า ก็ขายลูกชิ้นอยู่เพื่อนโทรมาพรุ่งนี้มึงเจอกูแน่งงอยู่ไง แค่นี้ วางก็ขายไปอีกวันหนึ่งมา ใบสมัครมาโยนให้ป้างอ่ะมึงไปซะคือใบสมัครนี่คือใบสมัครที่กรอกแล้วนะ คือมันกรอกมาให้แล้วเรียบร้อยรอผมเซ็นชื่อเอารูปมาติดแค่นี้ แล้วก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอางี้ที่ไปเนี่ยจุดประสงค์เราคือกูอยากออกทีวี เพราะคนเนี่ยจะได้ถามว่ากูเป็นใคร แล้วมีวงชื่ออะไรเขาจะได้รู้จักวงเราเยอะขึ้นวงผมชื่อวง The Bantam มีอยู่3เพลงมียังคงอยู่เพลงมีแล้วก็เปิดตาเพลงยังคงอยู่เคยขึ้นอันดับ8ของ Fat Radio เราจะใช้ช่องทางนี้เพื่อให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นคือความฝันเราแค่ขอแค่ได้ออกทีวีแล้วบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะถูกเลือกนี่เราไม่ใช่แค่แบบว่าแค่คนแค่รู้จักวงเรามี connection เยอะขึ้นแม่กับยายเราสามารถอยู่ดีกว่าที่เป็นอยู่เราก็เลยกลายเป็นแบบว่า อินเริ่มอินแล้วตอนแรกไม่ได้อินนะแต่พอเนี่ยเริ่มอิน แชมป์ เพลงไงครับ อะไรที่เป็นของเราไงครับเหมือนเรา มาจาก The Voice ถูกป่ะ The Voice มันคือรายการมันเป็นนามสกุล ชั่วคราวแต่ไม่ใช่ตลอดไป ผมถามพี่ว่า ตอนนี้มีใครเรียกออฟปองศักดิ์ว่าออฟ AF บ้าง ว่านธนกิจ มีใครทุกวันนี้มีใครเรียกว่าน AF บ้าง ไม่ได้แปลว่าไม่นับถือรายการนะแต่หมายถึงว่า มันคนใหม่มันมีมาเรื่อยๆฉะนั้นแล้ว เราจะทำยังไงให้ทุกคนต่อให้ไม่ได้ดู The Voice ก็รู้จักเราแสดงว่าเราต้องมีอะไรที่เป็นของเราถูกป่ะอะไรที่เป็นของเราเช่นแล้วอะไรที่เป็นของเราชัดเจนที่สุดไปเป็นออฟปองศักดิ์ได้ไหม ไม่ได้ไปเป็นพี่ว่านได้ไหมไม่ได้ไปเป็นพี่แต้มได้ป่ะไม่ได้แล้วอะไรอ่ะก็ต้องไปเป็นสงกรานต์ คงไม่ทันนี่ครับ โอ้โห ยาวเลยอ่ะมันขาดไม่ได้เลยนะเพลงเนี่ยมันเหมือนกับข้าวอ่ะ ทำกับข้าวมาไม่มีคนกินก็บูดอ่ะคนแรกที่ต้องขอบคุณคือต้องขอบคุณคนฟังก็เหมือนแบบถ้าเราเปิดร้านอาหารอ่ะไม่มีคนมากินก็เจ๊งเนี่ยครับแต่เรา มีลูกค้า ที่น่ารักแบบ100 ล้าน100 ล้านคนที่มาฟังเพลงเราที่ดูนะมันก็เรารู้สึกแบบขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณแม่ขอบคุณยายขอบคุณพี่แตมขอบคุณรายการขอบคุณโค้ชทุกคนขอบคุณเพื่อนขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิตผมขอบคุณทุกคนเลย จะบอกว่าฟลุกก็ได้แต่ถามว่าก่อนจะฟลุกเนี่ยเราตั้งใจดีแล้วจริงๆเหรอ ถ้าให้ผมฝากถึงเด็กนะผมไม่กล้าฝากหรอกชีวิตของเราไม่เหมือนกัน ต้นทุนชีวิตก็ไม่เหมือนกันละแต่ถ้าถามผมว่าเอาใช้ชีวิตยังไงดีพี่เอาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เรียนเก่งไม่เก่งเนี่ย ไม่สำคัญเท่าเป็นคนดีขนาดไหนหรอก ผมว่า จะเป็นหมอนี่ ค่าเทอมเท่าไหร่วะ เป็นคนดีไม่ต้องใช้ค่าเทอมนะ แค่นี้พอ บางอย่างเนี่ยคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่แบบว่า บางอย่างเนี่ยฟังเขาบ้างก็ได้ แต่จะไปลองเองก็ไม่ผิด ทำได้แต่ถ้าเห็นผมเป็นไอดอลจริงๆเนี่ยลองใช้มันดู ลองทำมันดู ลองซึมซับพลังที่ผมมีเนี่ยลองเอาไปใช้ดู ลองเป็นคนดีดูก่อนลองทำอะไรที่มันแบบ ที่เขาเรียกว่าเนี่ยมันคือการทำดีอะ สักอย่างหนึ่งจริงจังกับมันบ้างคุณจะรู้ว่ามัน โคตรสะใจอ่ะ บอกเลยจริงๆสะใจมากในขณะที่ทุกคนดูถูกแต่เรามันทำได้อ่ะ โคตรสะใจเลย โดยสุจริตด้วยนะหลายๆคนที่มองว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ไม่เถียงนะโอ้คนขายยาบ้าแม่งรวยชิบหาย ถูกป่ะเราเป็นคนดีเราไม่ได้ขายยาเราไม่รวยหรอกแต่เราสามารถ เดินกลางถนนได้โดยไม่ต้องอายใคร เราสามารถใช้เงินแค่5 บาทได้โดยภูมิใจ ไม่ใช่ใช้เงินเป็นหมื่นเป็นพันโดยที่ต้องหลบหลบซ่อนๆเลือกเอาเอง